เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสู้ผู้สู้คนครับผม เมื่อนี้ก็ขิมาตามแนวทางลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ งวดวันที่ วันจันทร์ที่ห้า มิถุนายนสองห้าหกหก ของเซียนกรุงเทพเมื่อวันศุกร์ ให้บนบัดลงลาง เลขบนออก ห้าห้าหก เลขล่างมันออกหนึ่งห้า ส่วนเลขวิ่งรูด ให้สี่กับห้าห้าบัด ห้า เขาเลขวิ่ง เลขบนออกห้าห้าหก ห้ากับเขาล่างกับลง มาเขาทั้งบนทั้งล่าง เลขวิ่งรูดวิ่งรูดสี่กับห้าเข้าห้า เลขบนออก ห้าห้าหกเลขล่างออกหนึ่งห้า เลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องส่วนจับคู่ ให้บนลงล่าง เลขล่างออกหนึ่งห้า เอาเฮามาตามกันต่อ วันจันทร์ที่ห้า มิถุนายนสองห้าหกหกสองทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนา เลขวิ่งห้ามาทั้งบนทั้งล่าง เซียนกรุงเทพ ห้า ลาวพัฒนา บนวิ่งรูด บนวิ่งรูด เจ็ด บนวิ่งรูดเจ็ดกับแปด บนวิ่งรูดเจ็ดกับแปด จับคู่บน เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหก ทุกงวดเพิ่นคือให้ทุกงวดเพิ่นให้ขี้ให้มาเก้าคู่ งวดนี้เพิ่นให้มาแค่หกคู่ โอ้เพิ่นให้หน่อยลงกว่าเก่าพี่น้อง บนวิ่งรูดเจ็ดกับแปด เพิ่นก็จัดให้แค่หกคู่ เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดสี่แปดห้า แปดหก โอ้เพิ่นคัดเน้นให้ เน้นให้สี่เจ็ดสี่ห้า โอ้เพิ่นมีตัวเน้นให้ ให้มาหกคู่เพิ่นก็เน้นให้ โอ้เพิ่นเน้นให้เจ็ด เพิ่นเน้นให้เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสี่ แปดสี่แปดห้าโอ้เพิ่น ทุกงวดเพิ่นสิให้เก้าคู่ เพิ่นสิให้มาเก้าคู่ ชุดเน้นเพิ่นก็ให้สี่เจ็ด เอ้ย เจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดห้าแปดห้า อ๋อตัวกันตัวร่องก็จัดได้เด้อพี่น้องเด้อ เจ็ด เจ็ดหกแปดหกนี่เลขสวยงามเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเพิ่นบ่เน้นให้ก็ พิจารณาได้พี่น้อง เพิ่นเน้นให้สี่คู่ เพิ่นให้มาทุกงวดเพิ่นสิให้มาเต็มชุด เต็มชุดเนาะพี่น้องเต็มชุดของเพิ่นมันสิมีเก้าคู่ บาดนี้งวดนี้เพิ่นให้มาแค่หกคู่เพิ่นเกิดเน้นให้แค่สี่คู่ แต่ว่าตกกันตัวร่องนี่ก็เลขที่สวยงามเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งล่างกัน ล่างทุกงวด ทุกงวดเพิ่นก็ให้มา เก้าคู่ งวดนี้ก็ให้คือกันหกคู่ ล่างวิ่ง ล่างวิ่งห้ากับหก ล่างวิ่งห้ากับหก ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสองห้าสามห้าสี่ หกสอง หกสาม หกสี่ ส่วนตัวเน้นล่าง เน้นล่าง ห้าสาม ห้าสี่ หกสาม หกสี่ ห้าสองหกสองตกกันตัวล่อง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ ลาวพัฒนาวันจันทร์ ที่ห้ามิถุนายนสองห้าหกหกของเซียนกรุงเทพ บนเพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับแปดวิ่งรูดเจ็ดกับแปด จับคู่ จับคู่เพิ่นก็ให้ เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดสี่แปดห้าแปดหกเพื่อนก็เน้นให้เจ็ดสี่แปดสี่เจ็ดห้าแปดห้า ตัวกันตัวร่องก็สวยงามด้วยพี่น้อง อันนี้คือบนส่วนล่างกับวิ่งห้ากับหก ห้ากับหก จับคู่ก็มีห้าสองหกสองห้าสามหกสาม ห้าสี่หกสี่เน้นห้าสามหกสามห้าสี่หกสี่ อันนี้ล่างได้พี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อันนี้คือแนวทางลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพเอาขอบบุญขอบคุณเซียนกรุงเทพหลายครับที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เอาสองทุ่มเครื่องของวันจันทร์คอยโชคๆมันมาเรื่อยๆแห่งสุขผู้สุขคน ก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม